สวัสดีค่ะมาพบกับ NERD DELIVERY กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงหัวข้อที่ว่าทำไมเราต้องเลิกกินน้ำตาลนะคะ รู้หรือเปล่าคะว่าจริงๆแล้วในหนึ่งวันของเราเนี่ยต้องกินน้ำตาลเท่าไหร่ องค์กรอนามัยโลกนะคะกำหนดให้คนทั่วไปเนี่ยบริโภคน้ำตาลคนละไม่เกินหกช้อนชาต่อวันหรือประมาณยี่สิบห้ากรัมต่อวันเท่านั้น แต่ทุกวันนี้นะคะคนไทยเนี่ยกินน้ำตาลเฉลี่ยวันละยี่สิบหกช้อนชาต่อวัน หรือมากกว่าปริมาณที่เขาแนะนำถึงสี่เท่านะคะ ถ้าจะคำนวณออกมาเป็นตัวเลขที่ดูง่ายๆเนี่ยก็คือยี่สิบหกช้อนชาคูณสามสิบวันก็จะเท่ากับ เก้าพันสามร้อยหกสิบ กรัมต่อปีนะคะ หรือประมาณคนละสิบกิโลกรัมต่อปีนั่นเองจากข้อมูลของสถาบันอาหารนะคะ ที่เก็บตัวอย่างชานมไข่มุกแบบหวานปกติ ห้า ยี่ห้อในเขตกรุงเทพนะคะ แล้วก็นำมาวิเคราะห์หาปริมาณน้ำตาลพบว่าชานมไข่มุกแบบหวานปกติ ห้า ยี่ห้อเนี่ยขนาด สองร้อยมิลลิลิตร ขึ้นไปเนี่ยมีน้ำตาลทั้งหมดมากกว่า ยี่สิบสี่จุดหก กรัม และเมื่อไม่กี่ปีมานี้นะคะ เทรนด์สุขภาพทั่วโลกเนี่ยได้รณรงค์เกี่ยวกับเรื่องของการลดกินหวาน หรือลดการกินน้ำตาลนะคะ แล้วก็สอดคล้องกับสมาคมเบาหวานแห่งประเทศไทยมีรายงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยพบว่าคนไทยเป็นเบาหวานถึง ห้าจุดสาม ล้านคน และอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยังไม่รู้ว่าตัวเองกำลังจะเป็นเบาหวานในอนาคต ดังนั้นนะคะ วันนี้เราเลยลองมาคิดกันนะคะว่าถ้าเราอยากสุขภาพดีขึ้นเนี่ย โดยไม่กินน้ำตาลเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเราได้บ้างนะคะใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกที่ไม่มีน้ำตาลในกระแสเลือดเลยเนี่ย ระดับน้ำตาลในเลือดก็จะลดลงนะคะ ตับอ่อนจะปล่อยกลูคากอนออกมาเพื่อสลายไกลโคเจนที่อยู่ที่ตับแล้วก็กล้ามเนื้อ ตับอ่อนนะคะทำหน้าที่รักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ด้วยการหลั่งฮอร์โมนสองชนิดก็คืออินซูลินกับกลูคากอน เมื่อน้ำตาลในเลือดที่สูงเกินไปเนี่ยตับอ่อนก็จะปล่อยอินซูลิน และเมื่อน้ำตาลต่ำเกินไปตับอ่อนจะเริ่มปล่อยกลูคากอนออกมานะคะ เพื่อเปลี่ยนไกลโคเจนเป็นพลังงานร่างกายของเรานะคะ สะสมไกลโคเจนไว้ที่ตับประมาณหนึ่งร้อยกรัม แล้วก็ที่กล้ามเนื้อประมาณสี่ร้อยกรัม เพื่อที่จะสร้างพลังงานหนึ่งหน่วยไกลโคเจนจะต้องจับกับน้ำสามกรัมนะคะ การสลายไกลโคเจนเนี่ยเพื่อสร้างพลังงานจะมีการสูญเสียน้ำหนักน้ำในร่างกายทำให้เราเริ่มมีอาการอ่อนเพลีย ต่อมานะคะ เพื่อหาพลังงานเพิ่มเนี่ยกระบวนการในร่างกายที่เรียกว่า gluconeogenesis นะคะ จะไปกระตุ้นให้เปลี่ยนโปรตีนไปเป็นพลังงานบางคนนะคะ ดังนั้นใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกเนี่ยของการไม่กินน้ำตาลเลย อาจจะไม่ค่อยรู้สึกอะไร แต่เมื่อเข้าสู่วันที่สอง เราจะเริ่มรู้สึกเหนื่อยเพลีย แล้วก็มีความอยากน้ำตาล เนื่องจากว่าร่างกายนะคะ ต้องวนลูปหาแหล่งพลังงานในร่างกายเพื่อไปสร้างพลังงานใหม่อย่างต่อเนื่องนั่นเอง เมื่อไม่มีพลังงานจากน้ำตาลนะคะ ไขมันในร่างกายเนี่ยจะถูกดึงออกมาใช้ การสลายไขมันเพื่อสร้างพลังงานจะได้สารคีโตน ตอนนี้นะคะจะเริ่มรู้สึกเหนื่อยมากขึ้น เวียนบางคนอาจจะเวียนศีรษะหรือว่ามีอาการปวดหัวนะคะ แล้วก็มีอยากจะกินของหวานหรือว่ามีอาการอยากน้ำตาลอย่างรุนแรง มีการศึกษาหลายชิ้นนะคะ ที่พยายามอธิบายเกี่ยวกับอาการที่เกิดขึ้น แต่ก็ยังไม่มากพอนะคะ ว่าทำไมเวลาที่เราตัดน้ำตาลออกไปจากร่างกายเนี่ยถึงจะมีอาการเหล่านี้นะคะ แต่ว่ามีการศึกษาในหนูค่ะ ว่าถ้าให้หนูกินน้ำตาลเนี่ยสมองของหนูจะเกิดการหลั่งสารโดปามีนหรือว่าสารแห่งความสุข แล้วก็ทำให้เกิดการเสพติดนะคะ ในบางกรณีที่เขากระตุ้นหนูด้วยน้ำตาลที่มากเกินไปเนี่ยจะทำให้หนูมีอารมณ์ที่รุนแรงมากขึ้น อาจมีฤทธิ์แรงกว่าการให้โคเคนในหนูด้วยซ้ำ นี่คือเหตุผลนะคะที่เราอาจเคยเห็นพาดหัวข่าวทางวิทยาศาสตร์ว่าน้ำตาลอาจทำให้เสพติดได้มากกว่าโคเคน เพราะว่าน้ำตาลไปกระตุ้นกลไกการปล่อยสารโดปามีนในสมอง แต่ว่าไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนนะคะ หรือว่าไม่มีหลักฐานที่ทำการศึกษาในมนุษย์ว่าน้ำตาลเนี่ยสามารถทำให้เกิดการเสพติดได้เท่ากับการเสพยาโคเคนหรือเปล่า ต่อมานะคะในวันที่สามเนี่ยบางคนอาจจะเริ่มมีรสโลหะในปาก แล้วก็ลมหายใจเริ่มมีกลิ่นเหม็น การสลายไขมันเป็นคีโตนนะคะ จะปล่อยสารอะซิโตนในร่างกาย เวลาเราหายใจออกมาเนี่ยจะมีกลิ่นคล้ายน้ำยาล้างเล็บหรือว่าผลไม้ มีการศึกษานะคะ บางรายงานเนี่ยบอกว่าถ้าเราวัดระดับอะซิโตนในลมหายใจเนี่ยจะสามารถทำนายระดับคีโตนในกระแสเลือดได้ ลมหายใจที่มีกลิ่นลักษณะนี้นะคะ อาจจะอยู่ได้นานถึง สองถึงสาม สัปดาห์เลยทีเดียว วิดีโอนี้นะคะที่เราจะพูดถึงกันเนี่ยก็คือในกรณีที่เราตัดน้ำตาลออกไปเลยนะคะ ก็คือ Zero Sugar ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ข้าวแป้งหรือว่าอาหารที่มีส่วนประกอบของน้ำตาลทุกชนิดเนี่ย เอ่อ ก็คือไม่ได้รวมนะคะ เราจะพูดถึงการกินเฉพาะไขมันและโปรตีนเท่านั้น ก็คือไม่มีน้ำตาลอยู่ในอาหารเลย และหลังจากที่เราตัดน้ำตาลออกไปจากชีวิตเลยหนึ่งปีเนี่ยพบว่านะคะทำให้การนอนหลับดีขึ้น โดยมีการทดลองนะคะในผู้หญิงที่วัยหมดประจำเดือนจำนวน ห้าหมื่นสามพัน รายเนี่ย สามปี เขาบอกว่าการกินอาหารที่มีน้ำตาลต่ำเนี่ยทำให้ปัญหาในการนอนหลับไม่สนิทเนี่ยลดลง และหลังจากที่เราตัดน้ำตาลออกไป หนึ่งถึงห้า ปีนะคะ จะพบว่าความเสี่ยงต่อการเกิดโรคความดันโลหิตสูง เบาหวาน หัวใจ แล้วก็โรคอ้วนเนี่ยลดลงและการกินอาหารที่มีน้ำตาลสูงนะคะ ก็สัมพันธ์กับการเกิดพาเลทของโรคต่างๆ และรวมถึงโรคมะเร็งอีกด้วยนะคะ มีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่าเกือบ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของการกินน้ำตาลที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมาจากน้ำอัดลมหรือเปล่า เพราะว่าใน สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศสหรัฐอเมริกาเองนะคะ ก็เริ่มที่จะรณรงค์ให้ประชากรดื่มน้ำหวานลดลง แล้วก็เก็บภาษีเพิ่มขึ้นสำหรับเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบเนี่ยอย่างเช่นน้ำดำยี่ห้อหนึ่งนะคะ มีข้อมูลเพิ่มเติมว่าถ้าเราตัดการกินน้ำตาลออกไปเลยเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราเปลี่ยนแปลงเช่นกันนะคะ โดยพบว่าต่อมรับรสเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ทำให้มีความไวต่อน้ำตาลมากขึ้น มีการศึกษาหนึ่งนะคะ พบว่าคนที่บริโภคน้ำตาลมากๆเป็นเวลานานเนี่ยลิ้นจะลดความไวต่อรสหวานลง และเริ่มรู้สึกว่ากินเท่าไหร่ก็ไม่หวานนะคะ จะต้องเพิ่มน้ำตาลในอาหารหรือว่าเครื่องดื่มให้มากขึ้น เพื่อที่จะได้รู้สึกรับรสความหวาน มีการ มีรายงานวิจัยอีกอันหนึ่งนะคะ บอกว่าการตัดน้ำตาลเนี่ยจะทำให้ ระบบขับถ่ายทำงานเป็นปกติมากขึ้น เห็นได้ชัดเจนในกลุ่มคนที่มีอาการลำไส้แปรปรวนนะคะ และมีงานวิจัยหลายชิ้นนะคะ บอกว่าการกินอาหารที่มีน้ำตาลลดลงหรือว่าการตัดน้ำตาลออกไปเนี่ยสามารถบรรเทาอาการ ไอ บี เอส หรือว่าเป็นกลุ่มอาการโรคลำไส้แปรปรวนนะคะได้ และพบว่ามีอาการดีขึ้นภายใน หก สัปดาห์หลังจากที่ตัดน้ำตาลออกไปเลย การเปลี่ยนแปลงหลังจากที่ไม่กินน้ำตาล สิบ สัปดาห์หรือประมาณ สอง เดือนครึ่งเนี่ยกลุ่มทดลองนะคะ เริ่มสังเกตเห็นว่าผิวพรรณดูมีสุขภาพดีมากขึ้น แล้วก็เป็นการทดลองทางคลินิกนะคะ พบว่าการกินอาหารที่มีน้ำตาลสูงเนี่ยจะทิ้งรอยแผลเป็นสิวได้ง่ายกว่าคนที่กินอาหารน้ำตาลต่ำนะคะ ตอนนี้บางท่านอาจสงสัยว่าถ้าตัดน้ำตาลออกไปเลยแบบนี้ เราจะใช้สารแทนความหวานอย่างพวกแอสปาร์แตมหรือสารให้ความหวานเทียมอื่นๆทดแทนได้หรือไม่เพื่อให้ชีวิตไม่รันทดแล้วก็ผิดธรรมชาติของมนุษย์มนาทั่วไปเกินไปนะคะ คำตอบคือทุกอย่างย่อมมีด้านที่สองเสมอ เอาไว้เรามาคุยกันในคลิปหน้าเรื่องนี้โดยเฉพาะนะคะ หากใครทดลองการตัดน้ำตาลออกไปแล้วได้ผลอย่างไรเนี่ยก็มาแชร์ข้อมูลกันได้นะคะ แต่อย่าลืมว่าถ้าหากเรามีโรคประจำตัวอาจจะต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าปรึกษาแพทย์ถึงวิธีการที่ถูกต้องเพื่อไม่ให้เกิดผลข้างเคียงที่อาจทำให้ได้ผลเสียมากกว่าผลดีค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง NERD DELIVERY ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ